สวัสดีครับ เก๋ครับ มาดูกันครับว่าในเจ้าตัว XLS เนี่ยครับ แม่แรงเขาเก็บไว้กันตรงไหนนะครับ ข้างหลังเบาะครับ ดึงขึ้นตรงๆเลยครับ ดึงแรงๆครับปุ๊บนี่ครับแล้วมันจะเปิดได้นะครับ แล้วเราก็จะเจอแม่แรงครับ นี่ครับ เอาไว้ยกรถนะครับ ในกรณีที่รถยางแบนหรือเราจะเปลี่ยนล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีตัวขันไว้อยู่ ครับ ใช้งานเสร็จก็ขันไว้ให้แน่นๆนะครับ เพื่อจะไม่มีเสียงรบกวน ครับผม ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหูเกี่ยวครับ แล้วเรามาดูครับว่า ตรงนั่งครับเขามีช่องอะไรให้ใส่บ้างครับเขาก็ยังมีสายให้ดึงนะครับ เพื่อปลดล็อกเราก็ดึงตรงๆขึ้นมาเลยครับ ครับผม แล้วเราก็จะเจอช่องนะครับ มีช่องให้เก็บสัมภาระนะครับ เก็บได้หลายอย่างนะครับ ในซองนี้นะครับจะเป็นก้านไว้ขันล้ออะไรนะครับ ตรงนี้ครับ ใช้งานแล้วก็เก็บให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปิดไว้ให้สนิทนะครับ ถูกใจกดไลค์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ